ในคลิปนี้ผมอยู่ในเกม Blox Fruits และผมจะมาฟาร์มผลแสงจนครบทุกสกิล จากนั้นผมจะลงดันเพื่อทำผลแสงตื่นและมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยผมจะต้องกินมันก่อนงำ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 รสชาติเหมือนแสงเลย แต่ลื่นคอดีก็ใช้ได้นะ ตอนนี้ผมเป็นผู้ใช้ผลแสงเรียบร้อยแล้ว และผมกำลังจะเดินทางไปที่เกาะเค้กเพื่อไปฟาร์มสกิลจนครบทุกสกิล ในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางไปฟาร์มผมขอพูดถึงสปอนเซอร์ในคลิปนี้หน่อย bear shop bear shop เป็นร้านรับเติม Robux แต่ก็ไม่ได้มีแค่ Robux อย่างเดียว ยังจะมีบริการ gift card ราคาถูกมากๆ และยังมีบริการกด game pass กดผลถาวรใน แมพ ต่างๆอีก ตอนนี้ bear shop รับเติมสูงสุดถึง rate ห้าแถมยังได้สินค้าเร็วมาก ไม่เกิน ห้านาทีก็ได้ของแล้วไหนจะเรื่องฟาร์มอีก มีรหัส Blox Fruits ตึงๆ อีกมากมาย และถ้าเกิดคุณกด subscribe ผมในตอนนี้ อีก เจ็ด วันข้างหน้าผมจะสุ่มผู้โชคดีจากผู้ใช้บริการ bear shop จากนั้นผมจะซื้อผลเสือถาวรให้ กิจกรรมนี้เฉพาะคนที่บอกว่ามาจากช่อง JayloNy นะ ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเกิดคุณบอกว่ามาจากช่อง JayloNy รับไปเลยส่วนลดทันที สิบ บาท เมื่อซื้อครบ หนึ่งร้อย บาท แล้วเจอกันที่ bear shop ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเกาะเค้กแล้ว แต่ผมยังไม่เป็นผู้ใช้แสงเต็มตัว เพราะฉะนั้นผมจะไปซื้อชุดคิซารุมาก่อน แล้วในตอนนี้ผมก็เป็นคิซารุเรียบร้อย ถึงเวลาไปฟาร์มแล้ว ตอนนี้ mastery ของผลแสงผมมีแค่ หนึ่ง หมายความว่าผมใช้ได้แค่สกิลเดียวคือ Light Ray ตอนนี้ผมจะทำการรวบรวมมอนมาก่อนให้มันอยู่ใกล้ๆกัน จากนั้นผมจะเริ่มใช้สกิลใส่มันทีเดียว เพราะว่ามอนแถวเนี้ยมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มมอนก่อนตอนนี้ เข้ามาเลย ผมจะกระโดดขึ้นไปข้างบน แล้วก็ยิง อืมแรงใช้ได้เลยเนี่ย สกิลของมันอ่ะเหมือนจะเป็นการเตะใช่ปะแบบยิงแสงเอาจากตีนอ่ะ แบบนี่ไง โห ถือว่าแรงเอาเรื่องอะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ตื่นนะทุกคน ถ้าเกิดตื่นจะขนาดไหน ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆ ปุ้ม คือผลแสงมันจะมีดาบแสงใช่ปะล่ะ ทีเนี้ยแบบผมก็เลยฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามันมีดาบแสงนี่แหละ ถ้าเกิดไม่มีดาบแสงนี่คือฟาร์มยากมาก โอ้ นี่เดี๋ยวผมได้สกิล F แล้วทุกคน เอาสกิล X ก็ได้ ได้ทั้งสองสกิลเลยนี่ ทุกคนความลับของผลแสงก็คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ความลับหรอก แต่มันคือผลที่เคลื่อนที่เร็วที่สุด ไม่สิ มันคือผลที่มีการเคลื่อนที่เร็วที่สุด ไม่รวมประตูนะ เพราะว่าผมนับเป็นการเคลื่อนที่คือการพุ่งไปข้างหน้า หรือการบินอะไรอย่างเงี้ย ผลแสงทำได้ดีที่สุด เพราะว่ามันเร็วที่สุดแล้ว ถ้าเกิดตื่นเหมือนว่ามันจะเลี้ยวได้ด้วย รอดูกันได้เลย มานี่เลยพวกนายอะ มานี่ มานี่มารวมกัน แล้วก็โดดนี่ซะ โห สกิล X มันเหมือนสกิล C ของมังกรเลยอะ คือการแบบยิงออกไปรัวๆ ทุกคนมีใครอยากรู้ไหมว่าสกิล F ของผลแสงทำ damage ไหม ผมลองดู <laughs> ไม่ทำแฮะ เพราะฉะนั้นอย่าหาใช้ทำ damage เพราะมันทำไม่ได้ เอ่อ อะไรวะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงมันแปลกๆอะ <laughs> เออเนี่ยใช้ดาบฟันไป เข้ามา เข้ามาเลย เข้ามาโดนดาบฟันมา ปิ้ว เรียบร้อย ขายนิดเดียวทุกคน ยิงออกไปรัวๆ ไม่ตายซะ มีเราเล่นเผ่ามิงเนี่ยนะ แบบเรามีหูกระต่ายปัญญาอ่อนติดข้างบนด้วย คิซารุมีหูกระต่ายน่ารักมาก โคตรเท่อะ เออ รับไป <laughs> ผมยืนตีโง่ๆแหละจะรอ skill มา และ skill มาทันเลยนะประเด็นอะ ตอนนี้ผมได้ skill ซีมแล้วนะทุกคน แฉบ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 นี่ตีโง่ๆเลย ตีโง่ๆแล้วก็เตะลูกเตะแสงอันเนี้ย แล้วก็แสงอีกรอบ แล้วก็เข้าไปตีโง่ๆจนมันตาย เออ แบบนี้ ตอนที่ผมใช้ผลหิมะ ผมก็ใช้ skill F แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆจนมันตายเหมือนกัน รอบนี้มาผมใช้ดาบอย่างเดียว <laughs> ยังปั่นอะ แล้วก็ลูกเตะแสงนี่ อย่างกว้างอะทุกคน skill เนี้ยผมชอบมาก แปะแปะเรียบร้อย เก้าสิบเก้าแล้วทุกคน อีกนิดเดียว น่าจะหมดกองนี้เราจะได้แล้ว ตายซะ แล้วก็ยิงรัวๆ ผมไม่ค่อยชอบ skill นี้เลยอะ skill นี้แบบมันมันดูเหมือนว่าจะแรงแต่มันไม่แรงอะ แบบค่อนข้างผิดหวังอยู่นะกับ skill X อะ ปิ้ว เออ ใกล้ๆนี่แหละ ไอ้นี่ เออ เรียบร้อย อีกตัวนึง เราจะได้แล้ว จะได้ปะวะ น่าจะไม่ได้ปะ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่า skill C อะไกลแค่ไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปลองดูนะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นเลย ถึงไหม เออถึงว่ะ เฮ้ย ถึงด้วยโคตรเจ๋งอะ ไอ้เหี้ยไกลมาก ชอบอะ ผมชอบจริงๆ มันไกลมาก แต่ skill F ถ้าเกิดทำ damage ด้วยได้นี่แบบผมกดแล้วอะจริงๆ แบบมันติดมากจากตอนผลหิมะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูผมฟาร์มผลหิมะ ไปดูได้เลยนะ ผมขึ้นไปแล้วที่ตัว ไอ นี่เลย ยิงต่อ เฮ้อ ตายซะ ตายให้หมด อีกตัวหนึ่ง ตายซะ เรียบร้อยทุกคน เราได้มาแล้ว Sky Beam น่าจะเป็นการปล่อยแสงลงมาปะ Sky Beam แล้วก็ผมขอลองกันนะ ตอนอื่นเลยผมขอรวบมอนก่อนให้มาอยู่ที่เดียวกัน จะได้แบบว่าดูอลังการหน่อย ตอนที่แบบปล่อย Sky Beam ลงมา มานี่ ตามมานี่ นี่ก็ได้ ตามมา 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 เร็ว มานี่ อย่ายืนเฉยกันดิ ช่วยทำงานหน่อย เออ รับไป โอ้โห ทุกคนดู damage ที่ขึ้นดิ มันไวมากอะแป๊บเดียวขึ้น สี่หมื่น แล้วอะ โหแล้วบวกอีก หมื่นสองพัน กลายเป็น ห้าหมื่น กว่าๆเลย damage ทั้งหมดตรงวงเนี้ย ถือว่าเยอะมากนะเนี่ย แล้วแบบมอนเกือบตายกันเกือบหมดเลยอะ ถ้าเกิดทำตายได้น่าจะเป็นตอนตื่นมากกว่า หรืออาจจะไม่ตาย แต่คือแบบเยอะมากอะแค่เนี้ย ผมว่าผมต้องทดสอบพลังว่ะ ด้วยการตีบิ๊กมัม ผมจะเดินไปตีบิ๊กมัมนะ ไม่ดิ ผมจะบินไปตีบิ๊กมัม ตอนนี้แสงอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยนี่ เป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมจะต้องไป อ้าว บิ๊กมัมไม่อยู่ งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกัน ทุกคนผมมีเรื่องจะบอก ผมมาลงทันคนเดียวนะวันนี้ <laughs> ผมสู้มันไม่ได้ มันแข็งแกร่งกันมากเลย ผมต้องเรียกผู้ช่วย เออแย่แล้ว ผมจะตายทุกคน ผมว่าผมจะต้องไปเรียกจอมพลเซนโงคุมา แต่ก่อนไป ผมจะต้องสู้จนถึงตาย มานี่ แต่ก็โดนนี่ซะ เออ ผมโดน แล้วผมก็ตายทุกคน <laughs> โอ้ผมต้องรอจอมพลเซนโกคุมาก่อนคิซารุนี่นายผ่านดันแสงด้วยตัวคนเดียวไม่ได้อย่างนั้นเหรอแล้วที่นายใส่อยู่ที่คอนั่นคืออะไรถอดมันออกเดี๋ยวนี้มันผิดกฎทหารเรือไปขโมยคนอื่นเข้ามาใส่ไงอ้าวอ้าวท่านจอมพลท่านไม่เห็นต้องพูดขนาดนั้นเลยนี่ผมถอดให้ก็ได้แต่ช่วยแบกดันแสงผมด้วยเออก็ได้แต่นายซื้อชิปนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ดันแสงไปที่เรียบร้อยแล้วกับท่านจอมพลเซนโงคุ เดี๋ยวนั่นมาดาบโอเด้งใช่ไหมน่ะนี่ท่านนี่ท่านไปขโมยใครมา ท่านเอาดาบโอเด้งมาจากไหนผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมหนวดขาวด้วยท่านท่านไปขโมยใครมาท่านว่าแต่ผมแต่ท่านขโมยเองเนี่ยนะ เออเออ มันคือของกลางน่ะ มันคือของกลางที่ยึดได้มาจากอาทิตย์ที่แล้วก็เลยเอามาใช้นิดหน่อยขอยืมไงขอยืมเอาเลยท่านจอมพลฟาดฟันมาด้วยดาบโอเด้งที่ท่านขโมยมาเลยท่านจอมพลเล่นมันเลยส่วนผมจะใช้แสงช่วยเอง ย่า เอออยู่ไหนวะ นี่ไงฟาดฟาด ฟาด ฟาดเออท่านจอมพลแม่งตีชิบหายเลย ปิ้ว เออ นี่ไงเจอนี่แสง เรียบร้อยโหท่านจอมพลยังแบกกระบอกเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ผมจะเอาเวกสกิล Z นะทุกคน เพราะฉะนั้นกดซื้อไปเลย เรียบร้อยห้าร้อย fragment หรอ นี่ไงเราปลดล็อกแล้วฉายาปลดล็อกเต็มเลย ถ้าจอมพลถ้าจอมพลเห็นด้วยกับผมไหมเรื่องที่ว่าเขาควรทำแมปนี้ใหม่แบบด่านเนี้ยตรงเนี้ยเพราะว่า มันบอสมันชอบบั๊กออกไปมากเลยอะแบบเราก็ต้องเดินบันไดขึ้นไปกันแบบเนี้ย โหแบบลำบากมาก และบอสเนี่ยเคยชอบออกไปมากเลยทั้งแบบทั้งมอนทั้งบอสออกไปหมดเลย แย่มากนี่ไง ถึงจะแย่แต่เราก็ผ่านดันเรียบร้อย เราได้เอาเวกอีกรอบแล้วนะทุกคน น่าจะเป็นสกิล F ทำให้แสงเราเคลื่อนที่ได้แบบขยับได้เลี้ยวได้ สองพัน แฟกเลยเหรอ ต่างจากเดิมตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะน่ะ เดี๋ยวขอลองก่อนนะว่ามันจะเลี้ยวยังไง เอ่อผมยังเลี้ยวไม่ค่อยเป็นวะ แบบนี้ปะเออนี่ผมเลี้ยวได้แล้วทุกคน มันคือการแบบหักหน้าจอไปเลยนะแล้วมันก็จะค่อยๆเลี้ยวไป อ๋อประมาณนี้นี่เองเจ๋งว่ะ แถมเร็วด้วยเนี่ยความเร็วแบบผมไม่รู้แน่ใจนะว่าความเร็วมันจะลดหรือเปล่าแต่ที่เห็นคือมันไม่ได้ลดนะ ก็คือดีอ่ะดีเลย แนะนำเลยทุกคนทุกคนเมื่อกี้มีข้อความจากจอมพลเซนโงคุนะทุกคนบอกว่ามีฮาคิสีขายผมจะซื้อ สีอะไรเอ่ย Heat Wave น่าจะเป็นสีส้มเหลืองนะทุกคนซึ่งเข้ากับคิสรุเรามากเลยทุกคนโคตรเท่อะ เห็นไหมทุกคนอย่างเท่อะโห แบบตอนแรกมันจะเป็นแบบสีดำๆโง่ๆเลยตอนนี้แบบโอ้โห คือแบบเป็นสีส้มเหลืองคือแบบเท่มาก ดีนะที่ซื้อมาเนี่ยโหมองอะไรครับไม่เคยเห็นคนถือดาบเรืองแสงเหรอ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันดาบโซโลไม่ใช่เหรอ ท่านท่านจอมพลท่านไปเอามายังไง เออเอออาทิตย์ที่แล้วไอไอโซโลมันมาไง มันมาที่แบบว่าสำนักงานเราไง ทีนี้มันขอเข้าห้องน้ำแล้วมันหายหัวไปไหนไม่รู้แต่ว่างๆดาบทิ้งไว้นะก็เลยแบบว่า เออขอโอกาสยืมสักหน่อยไง แบบมันไปห้องน้ำแล้วก็หายไปไหนไม่รู้แต่ทิ้งดาบไว้ก็เลยเอามาใช้อ่ะ ก็ดี มีดาบฟรีให้ใช้ด้วย กองทัพเรานี่มันเจ๋งจริงๆรับนี่ไปสกายบีม โอ้โห แสงตกใส่หัวบอสอย่างเยอะ นี่ไงเจอนี่ แล้วก็นี่โอ้มันของมันดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้มันของมันแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้อยู่นู่น ตีไม่โดน ไม่เป็นไร เรายังมี skill แล้วก็ยิงรัวๆ แล้วเราก็โดนยิงอีกแล้ว ทุกครั้งที่เราใช้ท่านเราเราเรามักจะโดนยิงตลอดเลยอะ เดี๋ยวผมช่วยตีกัน เพราะว่า skill ผมหมด เออมันไปไหนอีกแล้ว อยู่นั่นไง มันยังเป็นผู้ใช้แสงที่เก่งกับผมตอนนี้ แต่อีกไม่นานหรอก ผมจะเป็นผู้ใช้ที่แข็งแกร่งกว่ามัน เออ เรียบร้อยทุกคน ผมผ่านดันแล้ว ต่อไปน่าจะเป็น skill C ผมจะดูว่าใช้เท่าไหร่ ฟึบ สามพันจ่ายเลย โห เงินผมเยอะจริงๆ แล้วก็ผมจะไปซื้อชิป ใช้เอ่อผลน้ำแข็งแล้วกัน แล้วก็ซื้อชิป ดันแสง กดที่ normal แล้วก็เลื่อนไปเลย มันจะเจอแสงอยู่ใกล้ๆเลยนี่ ซื้อเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยท่าน ท่านไปเอามีดที่ไหนมาอีกเนี่ย โหแล้วตัวใหญ่กับตัวอีก อะไรครับเนี่ย นี่ของกลางหรือขโมยมากันแน่เนี่ยแบบเนี้ย เยอะชิบหาย ช่วยด้วยทุกคน จอมพลสติหลุดไปแล้วทุกคน ถ้าจอมพลสติหลุดไปแล้ว เออ เขากลับมาแล้วทุกคน เขาดึงสติกลับมาได้แล้ว นี่เพราะแสงผมเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีแสงผมเมื่อกี้คือแบบเขาจะไม่กลับมาเลยอะ โหทุกคนสุดยอดมาก ผมจะช่วยเขา อย่างเต็มที่ นี่ไง ผมเอาเวกมาใหม่แล้ว ยูอย่างไกลอ่ะ โห อ๋อ skill X อะไอ skill X ของเราอะคือไกลมากเลยอะผมชอบจริงๆ แบบที่มันเป็นแสงจี้ไป คือผมชอบตอนนี้มาก แต่แบบไอตอนที่มันยังไม่ awake นี่คือแบบผมไม่ค่อยชอบเลยอะมันแบบ damage มันดูไม่ค่อยสุดอะ เอ่อ มอนหายไปไหนเนี่ย อ๋อข้างบน ตามท่านจอมพลไปแล้ว ฟิวอ่ะท่านจอมพลหายหายไปไหนไม่รู้ ช่างแล้วกันเราเจอตรงนี้ก่อน เออ เราตีตรงนี้แหละ ยิงเลยนี่ ฉีดฉีด ปุ้มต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 ุ้ม เรียบร้อยทุกคนเราฆ่าได้แล้ว โอ้ เราได้พอดีเลย เรียบร้อยทุกคน skill V ใช่ปะหรือ skill C วะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วอะ เดี๋ยวผมกดก่อน ฟึบ skill C นะทุกคน เราได้ skill C แล้ว เป็นลูกเตะเหรอ น่าจะเหมือนเดิมปะเอาแล้วท่านจอมพลไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ อ๋อ castle บุก ท่านจอมพลกำลังปราบพวกมันอยู่ แต่ท่านเขาแค่จะมาเอาของคืนนะท่านที่ท่านขโมยไปอ่ะ ดูดิท่านท่านทำอะไรอ่ะ ผมจะไม่เข้าร่วมกับสงครามนี้นะท่าน ผมจะปล่อยให้ท่านตีพวกเขา ผมห้ามท่านไม่ได้เดี๋ยวผมสู้ท่านไม่ได้ โอ้ท่านขโมยของเขาแล้วยังไปตีเขาอีกเขามีลูกมีเมียต้องไปหานะน่ะท่าน โหท่านใจร้ายมากขโมยของเขายังไม่พอเขามาเอาของกลางคืนท่านก็ทำอย่างนี้โหแย่มากเลยเนี่ย ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยจริงๆอืมโอ้ดูดิเขาตีจบไปแล้วอย่างไว ผมไปดูก่อนว่าเขาได้อะไรมาเขาขโมยอะไรมาได้อีก เอามาดูดิ ท่านผมขอดูหน่อยไอ้ หวยเอ้ยแม่งเวลาชิบหาย ค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไปเพราะว่ามันโคตรสูงเลย แล้วทำไมมันต้องบั๊กออกมาข้างนอกอีกเนี่ยเออ เอา skill V มา แล้วอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้ตายซะ เอา skill V มาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะเป็นผู้ใช้แสงที่แข็งแกร่งที่สุด เรียบร้อยเราจะได้ skill V แล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียว นี่ไง มาเอา skill V มา ฟึบอ้าว เดี๋ยว เฮ้ยไข่สามร้อย เดี๋ยวนะทุกคน สีอะไรเอ่ย Heat Wave น่าจะเป็นสีส้มเหลืองนะทุกคนซึ่งเข้ากับคิสรุเรามากเลยทุกคนโคตรเท่อะ เห็นไหมทุกคนอย่างเท่อะโห แบบตอนแรกมันจะเป็นแบบสีดำๆโง่ๆเลยตอนนี้แบบโอ้โห ผมไม่น่าหลวมตัวไปซื้อเลยว่าแพ็คเว้นหมดเลยแย่มากเลยตอนนี้เออต้องลงอีกรอบ นี่เจอวิชาสแปมตีรัวๆตีรัวๆแล้วก็ใช้แสงจี้เออแบบนี้แหละ เจอกูปิ้วปิ้วโหอย่างเจ๋ง skill C ที่ awake ก็ใหม่ ฟิวฟิวฟิว skill V เดี๋ยวยังไม่ awake โหพูดแล้วก็เจ็บใจเจ็บใจมากไปไหนละ นี่ไงฉีดฉีดเลยนี่ฉีดจนตายไม่ตายเออ C C ดิ เออ ไปไหนละ ฟิว แล้วก็ฟิวฟิวโอ้โหอย่างอลังการอ่ะทุกคน บอสตายแล้วเหรอข้างนอกอีกแล้วโอ้โห เออ นี่ไงตรงนี้อืมขอแล้วกันเซนโงคุ อืมเอานะไม่ได้ทำ damage นี่หว่าเอ้าเขาตีจนตายเลยโอ้ เรานี่แม่งภาระจริงๆแต่ไม่เป็นไรแล้วเอาเวกได้แล้วรอบนี้ เรียบร้อยผมได้มาแล้วทุกคน skill V นี่นี่คุณจอมพลมาดูผมมาดูผมมาดูผมตรงไหนตรงไหนตรงนี้นี่ไอ้เดี๋ยวผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์เจอนี่ ฟิวเป็นไงโอ้โหเท่ปะเท่ปะเท่ปะเอ่อมันก็เท่ดีนะแต่นายช่วยตามฉันมาหน่อยสิฉันมีแบบทดสอบอะไรบางอย่างให้นายทุกคนผมเห็นเรือลูฟี่นี่แหละจะจบตำนานของพวกมัน มันไม่มีอีกแล้วราชาโจรสลัดอะตายซะ เอาดิมันท่านจอมพลนี่หว่า ท่านจอมพลท่านไปเอาเรือมาจากไหน นี่มันเรือของลูฟี่ไม่ใช่เหรอ นี่มันเรือซันนี่ ท่านจอมพลอย่าบอกนะว่าท่านจอมพลจับพวกมันได้แล้ว นี่คือของกลางใช่ไหมท่านจอมพล นี่มันของกลางใช่ไหม บอกผมมาที อ่า พวกลูฟี่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของพวกลูฟี่ อันนี้ซื้อมา ห้าพัน บาทเอง เห็นมันขายอยู่ที่โลกสองน่ะ ตรงโรงงาน อ๋อ ผมพอเข้าใจแล้ว จริงๆ JayloNy ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ เคยดูปะเนี่ย แล้วก็นายน่ะไปตีบิ๊กมัมซะ โอเค ก็ได้ ตามนั้น ตอนนี้ผมเป็นคิสรุเรียบร้อย ผมจะตับบิ๊กมัมให้ดู นี่ไง สี่จักรพรรดิกับสี่จักรพรรดิเธอ เจอกู แสงกูนี่แหละของจริง ปิ้ว อืม เป็นไงอะ หลบได้ด้วย เป็นไง ไม่ต้องเปิดฮาคิสังเกตก็หลบได้ เจอนี่วับจากทุ่ม แล้วก็นี่ไงจิ้ม นี่ต่อ เป็นไงล่ะ มานี่ มานี่ เออ เอาดี เอาดี พยายามได้ดี ตายซะ ตายซะแล้วเอาดาบมา กูจะไปให้เซนโงคุ เอามา ปิ้ว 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 แล้วก็ตามด้วยอันติปิดแบบเท่ๆ เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาดาบมา ผมจะเอาไปให้เซนโงคุ เขาต้องการดาบเนี่ย อ่าฮ่า รีบลงไปกัน เดี๋ยวเขารอนาน เขาอยู่ที่เดิมเลย นี่ไง ผมเอาดาบมาให้แล้ว ดาบ เอ่อ นี่ไง ตอนนี้ผมได้มาแล้ว เป็นไงอ่ะ เป็นไง ต้องเลื่อนยศให้ผมแล้วป้าแบบเนี้ย โอ้โห ต้องเลื่อนแล้วป้า ต้องเลื่อนแล้วป้า เอ่อ ไม่ให้อ่ะ ให้อาคาอินุดีกว่า ครั้งนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย เราทำผลตื่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูผมฟาร์มผลหิมะ สามารถกดดูได้ที่หน้าจอตรงนี้เลย